หัวแปลงปลั๊กไฟค่ะ Universal Travel Plug นะคะ ใช้งานได้มากกว่า 180 ประเทศทั่วโลกเลย ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ 4 แบบเลยนะคะ กดปุ่มค้างไว้เพื่อเลื่อนขึ้น แล้วก็เลื่อนลง ปรับเปลี่ยนการใช้งานง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moov Thailand ค่ะ วันนี้โบมีเป็นแกดเจิตสำหรับใครที่ชอบเดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วกังวลว่าหัวชาร์จของเรานะคะ รวมถึงจะเป็นไดร์เป่าผม อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆใดๆเนี่ย จะสามารถใช้งานได้ไหมนะคะ วันนี้โบมีเป็น Moov Universal Travel Adapter นะคะ เป็นหัวแปลงปลั๊กไฟค่ะ Universal Travel Plug นะคะ ที่สามารถใช้งานได้มากกว่า 150 ประเทศทั่วโลกเลย แต่ละรุ่นจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยตัวแรกนะคะเขาคือ TA01 ค่ะ ตัวนี้นะคะรองรับการใช้งานมากกว่า 150 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ชาร์จเร็วสูงสุด 12 วัตต์ค่ะ รองรับกำลังไฟสูงสุด 1,500 วัตต์ 250 โวลต์นะคะ ด้านข้างนะคะจะมีพอร์ตให้ 2 พอร์ต เป็น USB-A 1 พอร์ต แล้วก็เป็น Type C 1 พอร์ตค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ 4 แบบเลยนะคะ ทั้ง US นะคะ AU UK และ EU ค่ะ รองรับการจ่ายไฟให้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต และอื่นๆ ได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกัน ตัวเล็กพกพาสะดวก มีไฟ LED แสดงสถานะเมื่อเสียบใช้งาน ตัววัสดุทำมาจาก Fireproof PC ทนทานต่ออุณหภูมิสูง มีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน สีขาวและสีดำสำหรับการใช้งานนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดปุ่มเลื่อนขึ้นนะคะ เพื่อเปิดการใช้งาน แล้วก็กดปุ่มเลื่อนลงตรงนี้นะคะ เพื่อปิดการใช้งานได้เลยค่ะ ข้อควรระวังนะคะสำหรับ TA01 เนี่ยก็คือเราไม่ควรจะใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิน 1,500 วัตต์ค่ะ เช่นเตารีดหรือว่ากระทะไฟฟ้าค่ะ ต่อมานะคะคือ Moov TA02 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยชาร์จเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะ ชาร์จเร็วสูงสุด 20 วัตต์เลย เขามีให้ทั้งหมด 4 ช่องพอร์ตค่ะ คือ 2 พอร์ต USB-A แล้วก็ 2 พอร์ต Type C นะคะ ซึ่งตัวนี้รองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ 2,000 วัตต์ 250 โวลต์ มีไฟ LED แสดงถึงสถานะการใช้งานนะคะ วัสดุทำจาก Fireproof PC ทนความร้อนค่ะ และตัวนี้นะคะยังมีฟิวส์สำรองนะคะ เอาไว้เปลี่ยนสำหรับเวลาที่มีปัญหาด้วยค่ะรองรับการชาร์จให้อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต และอื่นๆ พร้อมกันได้ถึง 4 อุปกรณ์ ในส่วนของการใช้งานนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนแถบด้านข้างตรงนี้นะคะ ขึ้นได้เลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะปิดเนี่ยจะต้องกดปุ่มล็อกข้างๆค่ะ เพื่อกดเลื่อนลงแบบนี้ทุกครั้งนะคะสำหรับ TA02 รุ่นนี้นะคะ จะมีสีดำแค่สีเดียวค่ะ ส่วนข้อควรระวังสำหรับ TA02 นะคะ ไม่ควรใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังไฟเกิน 2,000 วัตต์ค่ะ เช่นเตารีดนะคะ หรือว่ากระทะไฟฟ้าค่ะและสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นปลั๊กสามตาแบบนี้นะคะ จะไม่สามารถเสียบใช้งานได้นะคะ สำหรับตัวสุดท้ายที่โบจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ คือ Moov TA03 ค่ะ รองรับไฟสูงสุดอยู่ที่ 35 วัตต์นะคะ ใช้งานได้มากกว่า 180 ประเทศทั่วโลกเลย ตัวนี้นะคะเขาจะมีให้ทั้งหมด 5 ช่องพอร์ตเลยนะคะ โดยจะมี 3 พอร์ต USB-A แล้วก็มี 2 พอร์ต Type C ค่ะ โดยพอร์ต Type C ที่เป็นสีส้มนะคะ จ่ายไฟ 35 วัตต์ค่ะ และ Type C ที่เป็นแบบธรรมดาค่ะ จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 15 วัตต์นะคะ ส่วนพอร์ต USB-A ค่ะ จ่ายไฟสูงสุด 12 วัตต์ค่ะ สามารถชาร์จแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กที่รองรับได้นะคะ ปล่อยกำลังไฟสูงสุด 2,000 วัตต์ 250 โวลต์ค่ะ มีไฟ LED แสดงสถานะขณะที่เสียบใช้งานนะคะ รุ่นนี้จะเป็นฟิวส์ป้องกันแบบรีเซ็ตตัวเองค่ะ สำหรับการใช้งานนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกดปุ่มค้างไว้เพื่อเลื่อนขึ้น แล้วก็เลื่อนลง ปรับเปลี่ยนการใช้งานง่ายๆแบบนี้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวนี้จะมีสีดำแค่สีเดียวนะคะ ข้อควรระวังของ TA03 ค่ะ เพื่อนๆไม่ควรจะใช้งานสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิน 2,000 วัตต์นะคะ เช่น กระทะไฟฟ้าหรือว่าเตารีดค่ะ เดี๋ยวโบจะมาสรุปจุดเด่นของแต่ละรุ่นให้เพื่อนๆดูตามตารางนี้กันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหัวแปลงปลั๊ก Universal Travel Adapter ทั้ง 3 รุ่น ส่วนตัวโบคิดว่านะคะ มันก็เรียกว่าแตกต่างกันเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถเลือกนะคะ เอาไปให้แมทช์กับการใช้งานของเพื่อนๆแต่ละคนได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสงสัยค่ะ สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสินค้ารับประกัน 1 ปีนะคะ หากเพื่อนๆซื้อไปแล้วเสียมีปัญหาเนี่ย ก็สามารถติดต่อในช่องทางที่เพื่อนๆสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ รวมถึงใครที่มีคำถามเพิ่มเติมสงสัยหรืออยากสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการทำคลิปครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามกันสำหรับคลิปนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ